วิธีคัดเพื่อน VIP เข้าสู่ปี 2026 ค่ะ การที่เราจะคัดเพื่อนว่าใครเป็น VIP ควรจะนั่งแถวหน้าใกล้ชิดติดตัวเรามากที่สุดจะมีอิทธิพลกับเรามากๆในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปต่อสำหรับปีหน้า เพื่อนที่เราควรจะเอามาอยู่ใกล้ๆตัว และเขาควรจะเป็นคนสำคัญในชีวิตเราคือคนที่ให้ความรู้สึกเป็น safe zone ของเราค่ะ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองก็ได้ เขารับเราได้ เข้าใจในความแตกต่างของกันและกัน เธอไม่เหมือนฉัน แต่ฉันเข้าใจเธอ เพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเวลาเราอยู่ใกล้ๆเขา เรารู้สึกว่าเราสามารถพูดแนะนำหรือว่าให้ feedback เขาได้ เราสามารถเตือนเขาได้ว่าเฮ้ยเธอ อันนี้เธอมากเกินไปหรือเปล่า อันนั้นเธอเยอะเกินไปเนาะ อันนี้เธอเป็นอย่างนั้น เราสามารถแนะนำเขาได้แล้วให้ feedback เราตักเตือนกันได้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้สึกว่าเวลาเขาเตือนเราเราก็ไม่โกรธเขาด้วย เรารู้สึกว่าเขาเตือนเราเรารู้สึกถึงความหวังดี เรารู้สึกว่าขอบคุณที่เตือนนึกออกไหมมันมีแค่คน VIP VIP แบบนี้แหละที่เราจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะคือเพื่อนแถวหน้าของเรา วิธีที่2ก็คือเพื่อนที่มีพลังใจให้เรา พลังใจก็คือเวลาที่เราอยู่ด้วย เรารู้สึกมีพลังบวก เรารู้สึกว่าเวลาที่เราได้สื่อสารเล่าเรื่องอะไรกันเนอะในฐานะเพื่อนสิ่งที่เราทำก็คือชิดแชทคุยกันเมาท์มอยกันเนาะ ไปเป็นเพื่อนกัน คนที่ทำให้เรามีพลังใจ คือคนที่เวลาอยู่กับเราแล้วคำพูดทุกคำที่เขาออกจากปากเขามันส่งเสริม มันสนับสนุน มัน support ฟังแล้วมันฮีลใจ มันมีกำลังใจ ฉันอาจจะโดนโลก anti มาแต่เมื่อฉันอยู่กับเธอ ฉันรู้สึกฉันมีพลัง เพราะฉันรู้สึกว่าเธอคือพลัง เธอสามารถให้พลังนั้นกับฉันได้ ความรู้สึกที่ถ่ายเทที่รู้สึกเชื่อมโยงกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเวลาเราคุยกันเขารู้สึกส่งเสริมต่อยอด ไม่ใช่ต่อต้านและเปรียบเทียบ เราจะหมดพลังมากๆเลยที่เวลาเราพูดว่าฉันทำอันนี้นะไอ้เพื่อนคนนี้บอกฉันก็ทำได้นะ <laughs> หรือเอาเรื่องเข้าตัวเองตลอดเวลาหรือเปรียบเทียบกับเราตลอดเวลาเฮ้ยฉันมีลูกลูกฉันอยู่ที่นี่นะไอ้ลูกลูกฉันก็อยู่ที่นี่นะฉันทำได้ดีกว่าเธออีกนะอะไรเงี้ยคือเวลาที่เราเปรียบเทียบกันนะมันคือเรากำลังอยู่เลนอยู่ในลู่แข่งอันเดียวกันแต่จริงๆแล้วการเป็นเพื่อนเราเป็น companion เราไม่ต้องเปรียบเทียบกันค่ะเราแค่ยินดีไปกับเขาเขาวิ่งได้เร็วขึ้นเขามีเงินเขามีความสุขเขามีที่รักเขามีคนรักเขาประสบความสำเร็จเราต้องยินดีดีใจด้วยทุกอย่างที่เขา move on เพื่อนเราจะควรจะเป็นพลังสนับสนุนทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นนี่คือเพื่อนแถวหน้าที่เราเรียกว่า VIP และวิธีคัดเพื่อนวิธีที่3ซึ่งเป็นวิธีที่จะทำให้ VIP พวกนี้จะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะคะก็อยู่ที่ว่าเราให้อภัยกันได้ยากหรือง่ายนะคะการที่เราจะอยู่กันนานๆเป็น VIP ของกันตลอดไปเรื่อยๆเนี่ยนะคนที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดเราเนี่ย การเป็นเพื่อนเนี่ยนะคะมันมีมากกว่า happy time มันมี up time มันมี down time มันมีเวลาที่บางทีเราทำดีบางทีเราทำผิดบางทีเราพูดผิดบางทีเราเป็นคนไม่น่ารักบางทีเรา ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนึกออกไหมมนุษย์อะนะคะเราก็ไม่ใช่โอ้โห angel เกิดมาไม่เคยทำอะไรผิดเลยเขาก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาจะเกิดมาไม่เคยทำอะไรผิดเลย การที่เราจะอยู่และมีความสัมพันธ์ที่ดีได้สิ่งที่สำคัญนอกจากเป็นพลังใจให้กันแล้วเป็น safe zone ให้กันแล้วเราจะต้องให้อภัยกันได้ค่ะความน่ากลัวก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นทุกอย่างแล้วแต่ว่าเธอทำอะไรฉันผิดฉันก็โอ้ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาไม่ฉันไม่ให้อภัยเธอเลยโกรธง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไปหมดเลยอย่างนี้เราจะไปรักษาความสัมพันธ์กันได้ยังไงคะการที่เราจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งคือการที่มองลึกซึ้งและเขาควรค่าที่จะอยู่ตรงนั้นกับเราไหมถ้าควรค่าก็ให้อภัยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆมองข้ามไปได้พูดคุยกันแล้วไปกันต่อค่ะเนี่ยแหละค่ะเพื่อนที่เราจะคัดอยู่แถวหน้า VIP ปี 2026 ค่ะ